แนะนำ iPad ให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ เล็กแนะนำเป็น iPad Gen สิบ เครื่องนี้เหมาะกับทุกคนแน่นอนค่ะ และที่ ufriend iPad Gen สิบ เริ่มดาวน์ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท แถมดาวน์แล้วได้เครื่องเลยทันทีค่ะ
ที่บอกว่าเหมาะกับทุกคนคือ หนึ่ง เป็นรุ่นที่ใช้สายชาร์จ Type C ได้ ฉะนั้นใครที่ใช้มือถือ Android ก็สามารถชาร์จร่วมกันได้ค่ะ สอง เป็นรุ่นที่มีขนาดหน้าจอเริ่มต้นที่ สิบจุดเก้า นิ้ว จอ Retina แอล ซี ดี มีแบตเตอรี่อึดและมีน้ำหนักเบาค่ะ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานตลอดวัน แถมพกพาสะดวกด้วยค่ะ มาต่อข้อ สาม กันค่ะ เป็นรุ่นที่รองรับ iPad โอ เอส ใหม่ และคาดว่าจะอัปเกรดได้อีก สามถึงสี่ ปีเลย ซึ่งข้อดีของการอัพ โอ เอส ใหม่ได้คือทำให้รองรับโปรแกรมใหม่ๆ ที่จะเปิดตัวในทุกๆ ปี แน่นอนว่าสายกราฟิกที่ใช้งาน iPad เป็นประจำ iPad Gen สิบ ก็รองรับการอัปเดตนี้ด้วยค่ะ
จริงๆ มีเยอะกว่านี้นะคะ แต่แค่ สาม ข้อก็ตอบโจทย์ว่าเป็นรุ่นที่เหมาะกับทุกคนจริงๆ แล้วค่ะ ถ้าใครฟังคลิปนี้จบแล้ว อยากให้แนะนำสเปค iPad รุ่นไหน คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และเดี๋ยวเล็กมาตอบในคลิปหน้าค่ะ สาระน่ารู้กับเพื่อนที่รู้ใจ ufriend ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและเซฟคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ